นี่ครับ หั่นเป็นตอนน้อยๆ ตอนน้อยๆ มาครับ มา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กลับมาพ้อกับคนบ้านทุ่งพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ มื้อนี้ อาหารพื้นบ้านนะครับ อาหารสิงโต นี่ครับ ไปซื้อมาอีกแล้ว นี่ เฮาสิมาก้อยครับมื้อนี้ ก้อยแบบบ่ใส่เลือดครับ นี่ครับ วัตถุดิบของเฮาก็มีนี่แหละ เนื้อ เอา เฮามาเบิ่งเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ลุย อันนี้ซื้อมาเป็นเนื้อสันในเด้อครับ เนื้อสันใน เนื้อสดๆ เลยนะครับ โอ้ เนื้อ โอ้ นี่ครับ สดๆ เลย นี่ครับ เนื้องามอีหลีนี่ เฮาสิหั่นก่อนนะครับ เฮาสิเฮ็ดเป็นก้อย นี่ นี่ครับ โอ้ย น้ำลายไหล นี่ครับ หั่นเป็นตอนน้อยๆ ตอนน้อยๆ นี่ โอ้ กินบ่เบิดครับ ผู้เดียว ตับครับบัดนี้ ตับหวาน นี่ครับ เฮาสับได้ที่แล้ว ปรุงครับบัดนี้ ใส่ดีนะครับ ผู้ใดมักขมกะใส่ขมๆ เดี๋ยวเด้อ นี่บักพริกครับ โอเค พริก โอ้ หอม หอมครับพี่น้อง อ่ะ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว อันนี้ก็สิมีผักชี ใบมะกรูด หอมแดง ต้นหอมครับ เฮาใส่ไปเลย ครับ อันนี้ก็ปรุงตามรสครับ ผู้ใดมักอันใดก็ปรุงตามนั้น มักส้ม มักขม มักอิหยังก็ไปตามนั้นเลย นี่ ปาด หอม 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 พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ก้อย พู้นล่ะ ซิมเบิ่งครับบาดนี้ พู้นล่ะ มาเด้อพี่น้องบาดนี้ พู้น พู้น โอ้ คักครับ โอ้ ข้าวเหนียวบาดนี้ ปาด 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 ผักกระเดา ผักอันนี้ครับ เต็มเลยเนี่ย มา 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 มาเด้อบาดนี้ หิวข้าวครับ มาครับ มา สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มา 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 บัดนี้ ครับ ปีลูกโดด ผักชี ตับหวานๆ ครับ ไป เนื้อสันครับ มันบ่หยาบ สุดยอดเลย มา หอมบั่วครับ กินกับนี่ก็เด็ดขาดเลย หอมบั่ว พริกลูกโดดนี่ บ่ได้มักนี่ กับแกล้มเลยมา โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดเลยผู้เดียว หลายครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ สิมีหยังให้เบิ่งอีกก็คอยติดตามนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ